ผมเห็น ในเฟซ
อ๋อ ก็คือ
ติดตามพี่เขาด้วยไปเจอพี่เขางาน
อ๋อ
meeting อะไรอย่างเงี้ยก็ คุยกันจนวันหนึ่งเรามาทำอู่พี่เขาว่ารถไม่ให้เราทำขอบคุณครับครับ
อ๋อ โอเคพี่คันนี้ concept คือยังไงครับพี่คันนี้
ที่มาทำจริงๆคันนี้มันเป็นเครื่อง common rail อยู่แล้ว
อ่า
พี่เขาวางมา10 กว่าปีแล้ววางตั้งแต่
โอ้
common rail แรกๆเลย
ครับพี่
แล้วก็เอามาทำกับผมใหม่เก็บห้องเครื่อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยทำสีก็ไปทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับพี่ อ๋อ มาละ โอเค เนี่ยครับพี่กุ๊บพามาดูอีกคันหนึ่ง
ครับ
นะครับจากเมื่อกี้ดู Strada ไปแล้วนะฮะก็จะเป็น
ครับ
Mighty X ใช่ไหมพี่คันนี้
ไอตี้ครับครับ
โอเค อันนี้เป็นรถลูกค้าเป็นรถเพื่อนเหมือนเดิม
รถลูกค้าครับแต่ เรียกพี่ดีกว่าครับ
เป็นพี่
พี่
เป็นพี่นะครับเป็นรถพี่ๆที่เอามาทำที่อู่
ครับ ครับผม
เนาะพี่เนาะ โอเคพี่คันนี้ concept คือยังไงครับพี่คันนี้
ที่มาทำจริงๆคันนี้มันเป็นเครื่อง common rail อยู่แล้ว
อ่า
พี่เขาวางมา10 กว่าปีแล้ววางตั้งแต่
โอ้
common rail แรกๆเลย
ครับพี่
แล้วก็เอามาทำกับผมใหม่เก็บห้องเครื่อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยทำสีก็ไปทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับพี่ ก็คือเอามาเก็บรายละเอียด
ครับเอามาเก็บใหม่ทำใหม่
ใช่ไหมพี่ อืมมาเดี๋ยวขอดูเรื่องหน้านิดนึงพี่
หน้าก็กันชนก็เซิร์ฟครับ
ครับผม
ใช้ล่างกระจังเป็นกระจังไมตี้
ครับพี่
กระจังไมตี้ก็2แล้วก็ไฟมุม
ไปมุมครับผม
ขาวล้วน
อ๋อนี่
ครับผม
ขาวล้วน
แล้วก็ฝาโปร่งคาร์บอนแต่ว่าทำสีเดียวกับรถ
ครับพี่ โอ้ตัวนี้คาร์บอนเหรอครับ
ครับโอ้ แล้วก็ จกมองข้าง
อันนี้กระจก
จกซิ่ง ไม่แน่ใจรุ่นครับ
ไม่แน่ใจรุ่น
<laughs> พี่เขาน่าจะชอบครับแต่ซื้อมาใส่เขาใส่มาแล้วก็เจาะแก้มด้วยคันนี้
<laughs> แก้มนี้เป็น
เป็นแก้มเดิมครับแล้วพี่เขาทำอันนี้พี่เขาทำมานานแล้วครับชุดนี้
แก้มเดิมเหรอพี่ เนี่ยฮะน่าจะเป็นเหล็กหรือเปล่าพี่อันนี้
เหล็กครับ
เหล็กเนาะ
เหล็ก
โอ้ โอเค แล้วสีอะพี่สี
ก็ สีก็เทาผสมเองครับไม่รู้ว่าพี่เขาชอบก็ตามที่พี่เขาชอบเลยครับครับ
เทา ตาม <laughs> ก็ เนี่ยฮะก็ประมาณนี้สีก็ไม่แน่ใจ
ครับ ใช่ รอบคันก็
<laughs> แต่สวย
มีไฟท้ายก็เป็นขาวล้วนอันนี้ ครับ
เนี่ยฮะ อู้ มันมีขาวล้วนอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
คือมันมีขายครับมีขาวแดงขาวล้วนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีครับ
โอ้ผมไม่รู้
ชอบแบบไหนก็เดี๋ยวนี้เยอะแล้วครับเขาใส่กันใช่ครับ
เยอะแล้วเนาะพี่เนาะ นะฮะ โอเคฝาท้ายก็ของเดิมไหมพี่
นี่เขาเน้นคุมโทน
คุมโทน
ไฟขาวล้อขาว roll bar ขาว อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็จะมีคุมโทนด้วยนะฮะ
<laughs> ครับ
โอเค ด้านหลังก็ ฝาเดิมใช่ไหมพี่
ใช่ครับฝาท้ายเดิมครับ
ฝาท้ายเดิมตัวนี้มันจะไม่มีไฟใช่ไหมพี่
ครับ ไม่มีครับไม่มีฝาท้ายตัวนี้จะไม่ทุกรุ่นไมตี้จะไม่มีไฟ
ไม่มีไฟเนาะ
ครับจะมีก็จะมีที่หลังคา
อ๋อ อ๋อ
ถ้าจะมีแต่อันนี้ก็ไม่ได้ใส่พี่ก็เน้นแบบ ดิบๆหน่อย
ดิบๆหน่อย
ใช่ครับ
เพราะว่าของพี่กุ๊บเนี่ยก็จะมีข้างบน
ของผมก็ทำเดิมๆอาจจะเดิม
อ๋อ
มาค่อนข้างเดิมนิดนึงแต่พี่เขาค่อนข้างแบบซิ่งหน่อยมี
ครับพี่
roll bar ใส่สวยดีครับอย่างนี้
อ๋อ ผมว่ามันดูเรียบร้อยดีนะพี่นะ
ใช่ครับ <laughs> แต่งแล้วไม่ได้ถามว่าไม่ได้เอาไปแข่งหรอกครับแต่ว่า
<laughs> แต่ว่า
ใส่ให้มันสวยครับ
หม้อน้ำนี่ก็ย้ายมานี่เหรอพี่หรือว่ามีสองใบ
หม้อน้ำ มีใบเดียวครับหม้อน้ำอยู่นี่ใบเดียวเลยครับ
ใบเดียว อ๋อ
หม้อน้ำ
นี่ เป็นงานที่ไหนครับพี่หม้อน้ำ
ไม่หลายปีแล้วครับอันเนี้ยแต่บางลมเขียนว่าวรวิทย์นะครับอันเนี้ย
อ๋อ
ครับ
โอเค
รถคือรถทำมาแล้วก่อนมาทำกับผม
ครับพี่
ครับ
ก็มีเก็บมาบ้างแล้ว
ใช่ครับ
เนาะโอเคป่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องทรงกันเลยพี่ตรงไหนดีพี่เอาด้านหน้าก่อนไหม
ก็หน้าก็โหลดโช้ค โช้คคู่แล้วก็ใส่เบรก
โช้คคู่ใส่เบรก
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเบรกของอะไรครับพี่
อีโวครับ Brembo Evo แท้ครับ
นี่ดูใกล้ๆนะเป็นโบแท้นี่
ครับแล้วก็ล้อโปรวัน
โปรวันนะฮะ อันนี้มันขอบ17หรือเปล่าพี่
ต้องเรียกว่าไงนะ RP01 ป่ะครับนะ
RP01
<laughs> เดี๋ยวเรียกผิดอีกครับ
ขอบ
ยาง AD08 หลัง R1R
ขอบ17
ขอบ17คันนี้ใส่ขอบ17ครับ
ยางก็โยโกฮาม่าเลยนะฮะ
ครับ
สุดยอดนะครับโหลดหน้าก็ไม่รู้เท่าไหร่นะพี่นะ
ก็เอาพี่ก็ชอบเลยครับที่ทรง90อยู่แล้วครับทรงนี้
นี่
ไม่ใช่ทรงรุ่นใหม่ๆก็หน้าเชิดท้ายเตี้ยอันนี้ก็จะแบบอย่างนี้เลย90
90ก็จะเป็นสไตล์นี้
สไตล์นี้สไตล์นี้
เนี่ยฮะ นี่เลยนี่เลยโอเค โอเคพี่แล้วอย่างเพลาหลังยังไงพี่
คันนี้เพลามูครับอีสุมูเพลาอีสุครับเป็นดิสหลังอยู่แล้ว
อีซูมู กระเบรกมันก็จะติดมากับเพลาอยู่แล้ว
ใช่ครับเบรกดิสติดมากับเพลาอยู่แล้ว
นี่ สุดยอดนะฮะ บอกเลยสาวกไมตี้นี่ชอบแน่นอนคันนี้นะครับป่ะพี่ขอชมภายในด้วยครับ
พี่เปิดฝั่งนู้นเลยครับ
ได้เลยครับ
ภายในก็ Recaro SR3 เบาะ
ครับพี่
ครับผม
นี่ สวยๆ
ครับแล้วก็พวงมาลัย Nardi แท้คอแท้
โอ้
ไมค์เป็นจอไมค์คันนี้ใส่จอไมค์ Tiger
ไทเกอร์เลยพี่
ใช่ครับมันขึ้น
ผมเปิดดูได้ไหมพี่
เหมือนกันครับขึ้นครับมันพี่เปิดไฟหรี่เลยครับ
เปิดดูนะ
เนี่ยครับ
อ๋อเปิดไฟหรี่ก็ขึ้นเลยเนาะ
ก็ขึ้นเลย
นี่เลยนี่เลย
มันจะเข้าบล็อกกว่า D-Max นิดนึง
สวยดีพี่
แล้วก็ยังแผงประตู
นี่ ครับผม
ก็จะเป็นเซิร์ฟ เนี่ยครับมีไฟ กระจกไฟฟ้าแท้หมดครับ
ครับพี่ อ๋อแล้วก็
ครับแล้วก็มี roll bar
นี่
ไอ้กี่จุดอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs> นะเจ้าของรถไม่ได้มา พาชมนะครับ
แต่ทำที่นี่แหละครับ ทำที่นี่ครับ
อ๋อนะครับ นี่อ๋อนี่กล่อง
แล้วมี กล่อง Alphatec ตัวนี้เป็นตัวแรกครับพี่ก็ใส่มานานแล้วครับตัว Alphatec ตัวแรกเลย
อ๋อ อ๋อแล้วมีกล่องพ่วงเป็นแบบเป็นกล่องคู่
กล่องคู่ใช่ครับด้านล่างอะยกหัวฉีด
อ๋อครับพี่ นะฮะโอเคแล้วก็คอนโซลกลางนี่โอ้โหอะไรบ้างเนี่ยพี่
คันนี้เขาไม่ได้ใส่วิทยุเพลงไม่ฟังครับท่อดังกว่าเสียงครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็
<laughs> ท่อดังกว่าเสียง
ใช่ครับมี smart scan ไว้เช็คโค้ดลบโค้ด
ครับพี่ ก็ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ
โอเค
ประมาณนี้
ภายในนะครับ เฮ้ยหรือปิด ป่ะ ทีนี้
ก็ดูห้องเครื่อง
ครับพี่ โอ้โห สวยงามพี่อันนี้ เหมือนสไตล์แบบจะออกยังไงพี่คอนเซปต์คือยังไงพี่
ก็คล้ายๆกันหมดครับ
คล้ายๆกันหมด
แต่ว่าไอ้เทอร์โบเนี้ยก็เหมือนลูก ที่ดูในสตาร์ด้าหรือรถผมมาแต่ว่า เอาไปผมว่า milling เรียบแล้วก็ชุบโครเมียม
ครับ อืม
ครับ
นี่เนาะ
ครับให้มัน
โอ้โห
ดูเด่นขึ้นมา
เนาะฝาเป็นเหลียดเหมือนเดิม
ใช่ครับปาบิเลต
โอ้โห อันนี้โอ้โหนี่อะไรเนี่ยนี่
2L ลองได้ครับเขาอดีตเจ้าของรถเขา เป็นเจ้าของเพจนี้อยู่
อ๋อ
คือคำว่า 2L เนี่ย มันคือรหัสเครื่องเดิมๆของไมตี้
อืม
ประมาณนั้นครับ
รหัสเครื่องเดิมแต่ว่า
ใช่ แต่ครั้นี้มันเป็น D-Max แล้วไง
ดีแม็กแล้ว
<laughs>
<laughs> โอเคไม่เป็นไรครับถึงจะเป็นเครื่องดีแม็กแต่ว่ามันก็ลงตัวพี่ทีเนี้ยผมถามนิดนึงมันวางยากไหมพี่เนี่ย สำหรับไมตี้
ทีแรกยากครับแต่ตอนนี้ง่ายแล้วครับ
ง่ายแล้วเนาะ
ใช่ครับไมตี้เพื่อนผมจะเป็นคนทำพวกแท่นเครื่องพวกอะไรอย่างนี้
อืม นะ
วันเดียวเสร็จครับถ้าใครจะให้ทำแท่นเครื่องแท่นเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้วันเดียวเสร็จเลยพี่
ใช่ครับไมตี้วาง D-Max Vigo วันเดียวเสร็จครับถ้าพอทำแท่นนะ
เฉพาะทำแท่น
ใช่แต่ไอ้พวก accessory ต่างๆนานามันนานครับเป็นเดือนเป็นปีกันเลย
อืม นะครับ สำหรับใครที่อยากจะวางเครื่องพวกนี้ก็ไม่นานนะครับ
ให้ทำแท่นให้เฉยอ่ะไม่นาน
ทำแท่นไม่นาน
ใช่
แต่ถ้าได้เก็บรายละเอียดเนี่ย
ถ้าจะมาทำนู่นนี่นั่นเยอะๆนานครับทำสีห้องเครื่องก็นาน
ครับพี่
ครับ
โอเคมาไล่รายละเอียดคันนี้ให้นิดนึงพี่
ก็มีเทอร์โบ
ครับ
หัวฉีด
ครับ
ปั๊มคลัตช์แคมอะไร เหมือนกันทุกคัน
เหมือนกันทุกคัน
ใช่ครับ
คลัตช์ก็ทับเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
ระบบน้ำมัน 6.9
ระบบน้ำมันอันนี้เป็นไม่ใช่ 6.9 ครับปั๊มติ๊กเป็นแท้ครับบอสแท้
อ๋อ ของบอส
ใช่ครับ
โอเค นะครับพวกหัวฉีดพวกนี้ก็ครบอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เนาะ โอเคแคมก็แคมคู่
ใช่
ว้าวนะฮะตัวนี้
แคมอ๋อคันนี้คู่ที่ผ่านมามันเส้นเดียวคันที่ผ่านมาเส้นเดียว
คู่ ครับพี่ อ๋อ
ครับ
นะครับแล้วก็สเต็ปแรงม้าคันนี้อยู่ที่อะไรพี่
500กว่าเหมือนกันครับ
โอ้
500เพิ่ง
ส่วนใหญ่ก็
คันนี้เพิ่งจะจูนเสร็จเมื่อเดือนที่แล้วครับ
สำหรับใครที่อยากจะวางนะครับ เครื่องตัวนี้อันนี้เป็นรหัสเลยนะพี่ตัวนี้
4JK ครับแต่อัพเป็น3,000แล้วครับ
4JK อ๋อ
ครับ
นะครับ โอ้โห500แรงม้าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็เทอร์โบอันนี้มันเป็นเทอร์โบอะไรนะพี่
เป็น F55 ครับ
F5 เนาะ
แต่ทำ
ทำไส้ในทั้งหมดเลย
ก็ทำให้มันดีกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่าถ้าจะเป็น
อ๋อ
F55 ใบเดิมๆมันก็ แรงม้ามันก็ไปไม่ถึง
ครับพี่
ที่เจ้าของรถก็ต้องการมันก็จะอยู่ประมาณ300-400
อ๋อ อ๋อครับพี่เนาะ
ครับผม
โอ้โหสวยจริงๆคันนี้ สวยมากสวยมากสวยมากนี่ อู่ GM Service อยู่ตรงนี้เลย <laughs> โอเคพี่ แล้วงานอินเตอร์พี่อย่างงานอินเตอร์
งานอินเตอร์อันนี้เอกเจริญครับ
เอกเจริญ
ดัดทราย
ครับพี่
จริงๆก็มีควันเหมือนกันก็เพิ่งถอดไปอันนี้เป็นดัดทรายควันบางควันก็ช่างไก่ทอซิ่ง
ครับพี่นี่ฮะนี่ฮะ สวยๆนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่อง500แรงม้า เนาะ โอเคก็ ไม่มีอะไรแล้วพี่เนาะประมาณนี้
ไม่มีแล้วครับก็ประมาณนี้ก็เก็บทั้งคันอยู่แล้วครับมีหัว
ไม่มีแล้วเนาะ
fitting บ้างอะไรบ้างก็
โห fitting นี่ก็พี่ก็ไล่เองหมดเลย
นี่นานแล้วครับชุดนี้แบบนานมากแล้วดูยุคเก่าไปแล้ว
เนาะ
<laughs> พี่เขาวางมา10
<laughs>
13 14 ปีแล้วตั้งแต่
โอ้โห
common rail ออกแรกๆเลยคันนี้วางน่าจะคันแรกๆในไทยเลยใช่
ยุค คันแรกๆเลย ในไทยด้วยนะโอ้โห
<laughs> เพราะรู้สึกพี่เขาวางนี่เครื่อง common rail เพิ่งจะมีคนเล่นเองครับ ผมเห็นตั้งแต่ผมยังไม่รู้จักกันเลยผมเห็น ในเฟซ
อ๋อ ก็คือ
ติดตามพี่เขาด้วยไปเจอพี่เขางาน
อ๋อ
meeting อะไรอย่างเงี้ยก็ คุยกันจนวันหนึ่งเรามาทำอู่พี่เขาว่ารถไม่ให้เราทำขอบคุณเขาครับ
อ๋อ โอเค นะครับ พี่กรุ๊ปก็คือ ติดตามมานานแล้วคันนี้
<laughs>
แล้วก็มารู้จักกันโอ้โหถือว่าสุดยอดมากนะครับ
ครับ
โอเค ทีนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่เนาะประวัติเครื่องก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็
ครับ
อยากให้ FC ได้ฟังเสียงกันนิดนึง
อ๋อได้ครับ
เอาละ เดี๋ยวขอเร่งนิดนึงครับพี่ โอเค โอ้โห ประมาณนี้นะครับ ขอเร่งไม่เยอะครับว่ารถค่อนข้างจอดนานคันนี้นะครับ
ครับ
<laughs> มันก็จะสตาร์ทด้วย นะครับผม ครับสำหรับใครที่อยากจะมา เนี่ยฮะวางเครื่องหรืออยากจะทำสเต็ปสไตล์นี้
ครับ
เนาะสามารถติดต่อพี่กรุ๊ปได้
ครับ
เนาะทาง Facebook เหมือนเดิม
Facebook เหมือนเดิมครับอดิศักดิ์ถนอมสินครับ
ชื่อ โอเคครับพี่เนาะก็ฝากกันด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูคันไหนต่อพี่
เดี๋ยวอีกคันนึงครับไทเกอร์ D4D
นู่นเลย D4D คันนู้นรอแน่นอน ฝากติดตามกันด้วยครับ